สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับดอกพวงชมพูค่ะ ได้ยินชื่อดอกนี้แล้วก็คงคิดว่าดอกเขาจะมีแต่สีชมพู แต่ไม่เลยค่ะ และต้นที่บ้านนี้ก็ไม่ใช่สีชมพูค่ะ เป็นดอกสีขาว ดอกพวงชมพูเขาจะมีทั้งดอกสีชมพูแล้วก็ดอกสีขาวค่ะ เป็นไม้เลื้อยโตเร็ว ใบเป็นรูปหัวใจ ดอกมีขนาดเล็กๆประมาณเซนกว่าๆ ดอกตูมของเขาก่อนที่จะบาน เขาก็จะมีรูปหัวใจค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในประเทศเม็กซิโกค่ะ ก็จะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ด้วยการตอนกิ่งด้วยการชำกิ่งประมาณนี้ พวงชมพูเขาจะเป็นไม้ที่ชอบอยู่กลางแจ้งค่ะ ต้องการแสงแดดมาก เพราะว่าไม้ดอกส่วนมากถ้าเกิดได้แสงแดดดีๆ เขาก็จะออกดอกให้เรา ให้ชื่นชมได้บ่อยๆ ให้สวยงาม เจริญเติบโตได้ดีในดินแทบทุกชนิดเลยค่ะ ที่มีความชื้นพอสมควร เขาจะออกดอกเป็นช่ออย่างนี้เลยค่ะ ช่อของเขาก็จะแบ่งเป็นช่อแขนงกระจายตามซอกใบซอกกิ่งแล้วก็ที่ปลายยอด ขนาดของดอกก็จะอยู่ที่ประมาณเซนกว่าๆ มีทั้งสีชมพูแล้วก็สีขาว กลีบจะเป็นกลีบประกอบเล็กๆ มีจำนวน 5 กลีบใน 1 ดอก ส่วนเรื่องการปลูก ควรจะปลูกลงดินค่ะ บริเวณที่อยู่ริมกำแพง ริมรั้ว หรืออาจจะปลูกใต้ต้นไม้ให้เขาเลื้อยขึ้นไปบนต้นไม้ สามารถปลูกเป็นซุ้มประตูได้ ซุ้มหลังคาได้ หรือปลูกใส่กระเช้าไว้นั่งเล่นภายในบ้านได้ ก็สวยดีค่ะ เวลาที่เขาบาน เขาก็จะออกดอกพร้อมกันบานสะพรั่งมีทั้งช่อดอกที่ห้อยลงมาแล้วก็ช่อดอกที่ตั้งขึ้น ก็สวยค่ะ สวยแบบนี้เลย เห็นไหม ตรงกลางเขาก็จะมีเกสรสีส้มๆ สวยงาม ว่ากันว่าพวงชมพูนี่สามารถนำมาปรุงอาหารได้นะคะ ก็โดยใช้ยอดอ่อนแล้วก็ช่อดอกที่ยังไม่บานเต็มที่สามารถนำมาลวกให้สุก ทำเป็นผักจิ้มน้ำพริกได้ แล้วก็สามารถนำไปชุบแป้งทอดได้อร่อยทีเดียวเลยล่ะค่ะ และนอกจากจะนำมาปรุงอาหารได้แล้ว ว่ากันว่า พวงชมพูโดยเฉพาะพวงชมพูดอกขาว เขามีฤทธิ์ทางสมุนไพรด้วยนะคะ สรรพคุณก็ใช้ในการคลายเครียด โดยการนำเถาแห้งของดอกพวงชมพูมา1กำมือ ต้มกับน้ำ4ถ้วย แล้วเคี่ยวให้เหลือ2ถ้วย หลังจากนั้นก็ดื่มครั้งละ3ช้อนโต๊ะก่อนนอน เพียงเท่านี้ ความเครียด ความหงุดหงิด ความกังวลต่างๆ ก็จะค่อยๆผ่อนคลายหายไปค่ะ อารมณ์แจ่มใส ก็จะมาอยู่คู่กับเราและสุขภาพจิตสุขภาพกายก็จะดีขึ้นตามมาด้วยนะคะ และจากการศึกษาทดลองก็พบว่าดอกพวงชมพูเขามีฤทธิ์ในการต่อต้านมะเร็งพวกมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งท่อน้ำดีได้ด้วยค่ะ แล้วนอกจากจะเรียกในชื่อพวงชมพูแล้ว เขายังมีชื่อเรียกอื่นๆ ตามภูมิภาคต่างๆด้วย อย่างภาคกลาง เขาก็จะเรียกพวงนาค แถวกรุงเทพเรียกพวงชมพูเนาะ แถวปัตตานีเขาจะเรียกว่าหงอนนาคค่ะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูค่ะ เป็นดอกไม้สีขาว เล็กๆ กระจุ๋มกระจิ๋มสามารถปลูก ทำซุ้มประตูได้ ทำเป็นไม้เลื้อยได้ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเกิดชอบขึ้นมา สามารถหามาปลูกได้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วจะ นำเอาสาระดีๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ